เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีวิวภูเขาล้อมรอบท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกชมนะครับ หลังนี้บ้านพร้อมที่ดินเลยวิวภูเขาแบบ สามร้อยหกสิบ องศาจัดเต็มภูเขารอบด้านเลยนะครับ ตัวที่ดินเนื้อที่ถึง สองร้อย ตารางวาปลูกบ้านแล้วยังมีลานกว้างเหลือๆไว้ทำลานกางเต็นท์ลานปิ้งบาร์บีคิวพักผ่อนหย่อนใจทำสวนกันได้สบายๆเจ้าของขายเองนะครับต้องการขายแบบด่วนๆเลยนะครับลดราคากันแบบจุกๆเลยทีเดียวครับ รีวิวดูบรรยากาศกันเรื่อยๆก่อนนะครับเจ้าของลดราคาปัจจุบันขายเพียง หนึ่งล้านเก้าแสน บาทเท่านั้นนะครับบ้านพร้อมที่ดินวิวภูเขาสวยๆอย่างเงี้ยครับบรรยากาศดีมาก มีบ้านเลขที่พร้อมนะครับแปลงนี้เหมาะสำหรับทำบ้านพักตากอากาศจุดกลางเต็นท์ครับไฟฟ้าประปาพร้อมครับไม่กันดารอยู่อาศัยได้จริง มีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปลี่ยวไม่น่ากลัวครับ ดูบรรยากาศครับฟินๆมีทะเลหมอกยามเช้าครับสวยงาม พร้อมกับลานกว้างสวยๆมีสระน้ำหนึ่งสระ ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้นะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่ดูบ้านสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ แปลงนี้อยู่ห่างจากอ่างเก็บน้ำห้วยปรือแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองตัวโฉนดพร้อมโอนนะครับวิวภูเขาอย่างนี้แต่ที่โฉนดครับไม่ต้องกลัวครับปลอดภัยหายห่วง ตัวบ้านมีหนึ่งห้องนอนสองห้องน้ำครับแล้วก็มีห้องครัวมีแอร์หนึ่งตัวตู้เย็นให้หนึ่งหลังโทรทัศน์หนึ่งเครื่อง พิกัดที่ดินอยู่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับเหมาะทำลานกลางเต็นท์มากๆเลยหรือไว้พักผ่อนหย่อนใจครับเวลาเลิกงานกลับมาเที่ยวอยู่บ้าน พักผ่อนกลางเต็นท์กันแบบสบายชิลๆสนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ